เอาละค่ะเด็กๆก็ได้ชมภาพกิจกรรมต่างๆที่ทำในวันลอยกระทงไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูแอมก็มีกระทงประเภทต่างๆนะคะที่ทำจากวัสดุ หลากหลายชนิดมาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกัน กับกระทงใบแรกเลยนะคะกระทงใบแรกเด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าทำมาจากอะไรเก่งมากเลยค่ะกระทงใบนี้ทำมาจากหยวกกล้วยและใบตองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันกระทงใบที่2นะคะ กระทงใบที่2ค่ะเด็กๆจากการสังเกตสีสันสวยงามใช่ไหมคะกระทงใบนี้ทำมาจากอาหารปลานะคะเด็กๆ
เรามาต่อกันด้วยกระทงใบที่3กันเลยค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะเด็กๆคิดว่ากระทงใบนี้ทำมาจากอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะกระทงใบนี้ทำมาจากเปลือกข้าวโพดนั่นเองค่ะ
เราไปต่อกระทงใบที่4กันนะคะ กระทงใบนี้เชื่อว่าเด็กๆหลายคนเคยผ่านสายตามาบ้างแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือกระทงที่ทำมาจากกรวยไอติมนั่นเองค่ะ
และกระทงใบสุดท้ายนะคะเด็กๆ กระทงใบนี้ทำมาจากขนมปังค่ะเด็กๆ
ค่ะและในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงและกระทงในลักษณะต่างๆนะคะ และวันนี้คุณครูก็มีใบกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะนั่นก็คือให้เด็กๆวาดภาพกิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงและระบายสีให้สวยงามแล้วอย่าลืมถ่ายภาพผลงานส่งในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะครูแอมครูก้อยครูพัฒต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ